ปกติมาซื้อของที่นี่บ่อยไหมคะ
ค่อนข้างบ่อยครับ ก็คือซื้อเป็นพวกอุปกรณ์ทำเบเกอรี่ด้วย แล้วก็เป็นวัตถุดิบทำเบเกอรี่ด้วย เพราะว่าเรียนสาขานี้อยู่แล้วก็ผมซื้อตั้งแต่สมัยเรียนปวชครับ
กัน
ตอนนี้ขึ้นมหาลัยก็ยังซื้ออยู่
ทำไมถึงเลือกมาซื้อของที่เบคอะคะ
อย่างสมมติเราจะทำขนมชนิดหนึ่งเราแบบมาที่นี่ก็คือครบจบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบแล้วก็แพ็กเกจ
สมัครสมาชิกไว้หรือยังคะ
มีครับมีครับ
จำได้ไหมว่าตอนนี้มีแต้มอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้ว
ไม่เคยเช็คเลยครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้า
ไหนบอกมาบ่อยทำไมแต้มน้อยจัง
ไม่มี ซื้อว่านานแต่แบบเพิ่งสมัครเมื่อวาน
เขาก็ซื้อเยอะอยู่ ทำเป็นเล่นช่วยฝากถึงคนที่ยังไม่เคยเข้ามาซื้อของในร้านเบคหน่อยได้ไหมคะ
ก็สมมติว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำขนมขายหรือว่าทำขนมทานเล่นที่บ้านก็อยากให้ลองมาซื้อของที่นี่เพราะว่าที่นี่ขายครบจบเลยครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบแพ็กเกจอุปกรณ์
เปิดวาร์ปหน่อยได้ไหมของทุกคนเลย
ค่ะ P H A K underscore A R ค่ะ
P E A underscore N U T จุดศูนย์สี่ครับ
P L A M G เก้าห้าสามศูนย์
M A M E A W underscore N N P M ค่ะ
Underscore T underscore H เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า
แต่จำไม่ได้
โอ้ ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวว่างๆแวะมาซื้อแวะมาเล่นกันใหม่
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ